สถานีตำรวจภูธรแม่สอดทำการพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ยวดยานพาหนะในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่พันตำรวจเอกภูเบศแสงอาราม ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ร่วมกับบริษัทโตโยต้าเมืองตากสาขาแม่สอด จัดพนักงานออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อทำการพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 แก่ยวดยานพาหนะ รถยนต์สายตรวจที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจสร้างความมั่นใจ แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้รถยนต์ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างสถานีตำรวจภูธรแม่สอด และบริษัทโตโยต้าเมืองตากสาขาแม่สอด จากกรณีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงได้เล็งเห็นความสำคัญด้านสุขอนามัย และตอกย้ำความมั่นใจ จึงได้ทำการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย